ล okay. ูกกันลูกเพชรจะเป็นก้อนเหรอเฮ้ยเฮ้ยลุยๆลุยๆลุยมาทำไมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวัสดีค่ะสัสค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคัสดีค่ะสวัสดีค่ะสดีวัสดีค่ะสวัส่ะสวัสดีค่ะสวัส่ะสวัสดีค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 ่ะวัสดีค่ัสดีค่ะค่ะสวัสค่ัสค่ัส มานวดีกเมาปวดกระลังดานีกระลังดามันน้อพี่น้องกองไายมากินสุดล่นเอ้าเห็นดูซุบเรื่อน้ำยนะครับกอยู่ในใจมีแต่วเอาใครไตเนาแบบ้ากินแบบสไตล์คอผับใ <tablet> นะช่

ดุยยอันนี้กินส่วนสายถ่ายส่กระตุดใะส่กระอิมย่างตปนี่จะให้กินดูประมาณอันนี้หอมตนเตมอากินดุแมนบ่มามาเอาสองกันเลยเด้อเเอเอาใส่มาตมาตับมาตัอเอาิมก่อนิมก่อนาตับตัมาตับมอน้ำมา chào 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 ba, chào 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 Mà chào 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 ăn chào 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 ทั้งทั้งมูเฮ้ากับเป็นและอันนั้นแฟนคลับเจ๊กไปโพมือได็กันสดีครับเจ็กไปโพเลยเอามแม่เชี่ยมามูเปนมืกี้มิ่อยู่ห้องพอดีคำพอดีคำพูดีาบแลวเจ้าเจเจ้บก่อยเลยก่อยเลย เด้เด sure. ้อขอขอขออนุญาตเด้อเต็มคำอืมอร่อยอร่อยเยอนกินตอนพักตอนทักสุดมันบนแจ่วมันเพ็ดและก็ะหอนนะซีซี่กุ่มไรเด้ออะไอบเจ่วเจ่วเอ้แจ่วเอ้แจ่วเผ็ดบ่มากิน อาไรเพเศษเพลินจังป่ะเกียวพิเศษเต็มคุณแห้งเกีียวต้มดไอเบิ้งรูยังยันะ่เต็มคุณแห้งเลยไอเบิ้งนี่ตอนน้้มันหมักของนูอ่ะชิมันนี้เบิ้เอาเด้อเด้อ

สิยนังกินมอีกข้างนึงเลยกันไอ้น้องมนไฟกับไฟกันีมแหละไอ้น้องติดตาเลยกักดไไหลกดแแท์กดทับสรน้ำเนยเอออ่าาั่นนะอ่าอ่าายบายขอบใจขอบใจไดๆอ่าขบติดตาไเลยโอเคายเพยอหมบ่เพปะ